ที่แม่อยากได้อเข้าใจแม่ลองเป็นหรออยากลองไล่นะแต่มันจะไม่ค่อยไล่เท่าไหร่แม่แล้วแม่มาจากเมืองจีนยังไงมาไทยยังไงอะที่เมืองจีนอ่ะลำบากมากนะข้าวก็ไม่มีกินข้าวไม่มีกินแล้วแม่นะอากงพอรีวังเกิดอ่ะไม่มีข้าวสักเม็ดหนะึ่ง ข้าวต้มใส่ใส่มังอ่ะมังใส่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 เป็นเส้นเส้นแล้วก็ใส่ลงไปเข้าเข้าวข้าวมันนิดเดียวเองสายแต่มังใส่เข้าไปจะได้มีเยอะหน่อยเลยน้ําตาจะไหลกินท่าก็กินไม่ลงคอแข็งไปหมดมามาเมืองไทยแล้วมารู้สึกยงานกับพระเจ้าอยู่หัวเรามีข้าวจริงนะ เพราะว่ามีพระเจ้าอยู่หัวช่วยอาศัยให้อาม่าอาศัยที่นี่แต่พี่ชายกับแม่ด้วยนะต้องขอบคุณพระเจ้าอยู่หัวให้อาศัยที่นี่มีเป็ดมีไก่มีมข้าวกินกินอ,อิ่มท้องเลยอะอยู่สุขสบายใช่ไหมแอ่มีมีมากินตั้งอาศัยอยู่ที่นี่ตั้งสาม 63ปีแล้วนะ ถชาเดี๋ยวก็ส่งกลับประเทศหรอ,อกก็เก่งจังก็เจ๊มาสอนมาสิอย่าถูสารนะหมวยนะ่าุดลองไปก่อนเนาะอ่ต้องต้องเลี้ยงไปก่อนต้องมีคนมาสอนออ้ยอ้ย ການວ່າດີແລ້ວນ້ອງພາບໍລິບານ มาขอขนมนมเนี่ยครับขนมนมแล้วกองอ้าวดูได้ไงผู้ใครอาม่าดูส่วของผมนะเอาขนมไปช่วยช่วยอาม่าสักทีได้รับครับอะไรครับอ่าวแล้วเนี่ยอันนี้เพลงเพลงสรรเสริญครับอ่างว่าไงคข้าวรัตพุทธเจ้าครับอาม่าแล้วก็เพลงที่สองเอามาในวันศีลกาลครับแปลว่าอะไรแปลไม่ได้ครับผมผมไม่รู้จริงๆครับคนไทยต้องรู้อยู่แล้วอย่าฟอหอกัาม่านะอาม่าเท่าไหร่ครับ อย่าร้องเลยฮะเดี๋ยวเราก็ยืนตรงมาทางร้านนะครับขนมเท่าไหร่ขนมบอกกล่องเนีวเคยเคยเอาขนม ความหมายมากอ,าอ่านได้ก็ได้เยนศิระพ่อพระบริบาลม,ม,มากมาร้องได้ไหมมา ประโยคนี้แปลแปลเป็นภาษาไทยนะข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมใจน้อมศีรษะถวายบังคมด้วยความเคารพแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงมีบุญบรารมีมากล้นนักเรียนร้องตามอีกทีนะคะทวนอีกทีหนึ่งค่ะข้า พระกรินพระสยามินพระยศย,ย,ยิ่งยง光荣伟大ระั้งที่นักเรียนร้องไปเมื่อกี้นี้นะคะมันแปลว่าพระองค์ทรงเป็นพระหมหากษัตริย์ในพระบรมราชวงศ์จัก,กรีแห่งสยามก็คือประเทศไทย หรือผ be, ู้ยิ่งใหญ่ไม่มีผู้ใดเปรียบเทียบและมีพระเกียรติยศสูงสุดบครั บางอห่างของท่านมีค่าขอบคุณมากครับไม่เรเื่องบริจาคไม่เรื่องบริจาคด้วยนะครับ อะไรอ่ะร้องเพลงสรรเสริญพระบาทละมีแล้วไปทำไมคนไทยใครๆเขาก็ร้องเพลงสรรเสริญพระบาทละมีเป็นเท่านั้นแหละแต่แจ้อยากจะรู้ความหมายรู้ไปทำไาตีรู้ป่ะไม่รู้ถ้าคนไทยนะไม่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะมไม่มีวันที่จะสบายแบบนี้หรอกอเดียวแจ้จะเล่าให้ฟัง นี่เห็นล่วมาไหมอาม่าสมัยก่อนอะ่ะเขาลําบากเหรอใช่แต่พอเขาอ่ะมาอยู่ที่เมืองไทยอะ่ะได้ใบบุญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว<ค><ณ>เขาเลยสุขสบายมากขึ้นเชิญเจ้าเสึรทีเฮาช่วงลายส,สังเสียงห้ยวยเผาขังๆังต้องกว้างสู่ไทยยัง 听听树上小鸟叫，鼓声咚，咚咚咚，经常在长虫叫，咚咚 ชทาจาจาทงปวงประชาเป็นสุขสารขอผลแห่งพระคุณความดีที่ทรงปฏิบัติและรักษาไว้ตลอดมาทั้งพาให้ประชามีชีวิตสุขสบายขึ้น คงพารักษาฝนพระคงพารักษา์ฝนพระคงพาลักษา กินผักหน่อยนะผักรินแล้วไม่ประโยชน์นะถ้าไม่ประโยชน์มากก็กินเองสิกินผักหน่อยอันตีไม่อยากกินพิซซ่ามันกว่าพ่อมาไม่สอนแล้วอยากกินพิซพซ่ามิซซากินเยอะๆไม่ดีก็มารอกินแต่พิซซ่า เอ,เอามาปวดพิสซจน์ว่าวัเรามีตลอดเลยตีรู้ไหมว่าพระเจ้าอยู่หัวนะนอนน้อยกว่าตีตั้งหลายเท่าเวลาที่ท่านทรงงานเพื่อพวกเราอะแล้วท่านทรงงานหนักขนาดไหนละ่ะหนักขนาดที่ว่าเหมือนเวลาเราอาบน้ำอะแล้วน้ำเราเต็มตัวอย่างเงี้ยเหนื่อท่านก็เต็มตัวแบบนั้นเลยอะตีว่าเหนื่อยไหมแล้วเจ้าเหนื่อยเคยเหนื่อยขนาดนั้นไหมละ่ะ แจกก็ไม่เคยเหนื่อยแบบท่านหรอกแต่แจ้เคยเห็นท่านในทีวีเวลาท่านทำงานติลองคิดดูนะเหงื่อท่านหยดตรงไปจมูกต,ตรงเนี้ยหยดติ่งเป็นเม็ดเม็ดเลยอ่ะไม่จริงเหรอใช่เป็นเม็ดตรงนี้เลยหยดติ่งอย่างเงี้ยเงี้ย,งนนเยเห,หนื่อยที่สุดในโลกเลยหรอใช่เหนื่อยที่สุดในโลกนักเรียนคะเมื่อวานนี้เราไปถึงไหนกันแล้วคะ เย็นสีรักพอพบอบางค่ะดีค่ะนักเรียนประโยคนี้แปลเป็นภาษาจีนนะคะปีเียร่างเยืนหมีอันจีเลอเย่ยหรือแปลเป็นภาษาไทยว่าพระองค์ทรงปกป้องชาวไทยให้ร่มเย็นเป็นสุขค่ะ มาอะไรอยู่คะขยันจังเลยนะคะขอผมรู้ว่าต้เหนื่อยแค่ไหนเพือถึงจะหยุดได้ขนาดนั้น ว่าใครที่เหนื่อยแนทนพวกเรารู้สิเหนื่อยมากด้วยท่านเหนื่อยเพื่อคนไทยทุกคน ว่าเพลงสรรเสริญพระบารมีอ่ะควรค่า,ากับการยืนตรงมากแค่ไหน